เมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมแชร์ตัวโพสต์มานะมันเป็นโพสต์เหมือนกับอายุเฉลี่ยของเกมเมอร์นะอยู่ที่ 41 ปีนะครับลุงแมวอ่านแล้วก็อึ้งไปเล็กน้อยแต่ลุงแมวไม่ได้คลิกไปอ่านต่อนะว่ารายละเอียดมันเป็นอะไรยังไงนะครับผมแต่ก็เขย่าความเชื่อเราเหมือนกันนะแม้แต่ลุงแมวเองที่อยู่ใน industry นี้นะครับอาจจะเรียกได้ว่าเหมือนกับเป็นยูทูบเบอร์ที่ทำคอนเทนต์กับเกมนะแล้วก็เป็นคนเล่นเกมมาตั้งแต่เด็กตลอดชีวิตใช่ไหมแต่เราก็ยังมีความคิดความเชื่อฝังหัวว่าเกมเนี่ยเป็นเรื่องของเด็กหรือว่าคนอายุน้อยนะแต่กลายเป็นว่าตอนเนี้ย ถ้าเชื่อตามที่เขาเขียนไว้เนี่ยก็คือ 41 ปีนะครับถามว่าจริงไหมถ้าถามตัวเราแล้วก็ลุงแมวเชื่อว่าคนที่ดูช่องนี้ส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่าจริงนะเพราะว่าก็ทุกคนก็คงแก่แล้ว <laughs> แล้วก็ทุกคนก็คงเล่นเกมเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเกมเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของเรานะลุงแมวก็เลยให้ศูนย์บัญชาการลุงแมวนะครับลองไป research ดูนะว่า ทำไมเกมเมอร์ Gen Y เนี่ยยังเล่นเกมอยู่นะครับจริงๆเนี่ยมันมีประเด็นอะไรน่าสนใจอยู่นะก็เลยเอามาแชร์นะครับอย่างแรกก่อนนะคือเกมเมอร์ Gen Y เนี่ยนะเวลาเราพูดกันถึง Gen Y แบบหลวมๆหรือว่าจริง Gen Y กับ Millennial เนี่ยจริงๆมันเปรียบเทียบกันพอได้นะ Millennial ก็คือยุค 2000 ใช่ไหม Gen Y เนี่ยก็ตามที่ลุงแมว research มานะเขาบอกว่าเกมเมอร์ Gen Y เนี่ยอายุเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2524 นะก็คืออายุแบบลุงแมวนะครับประมาณ 44 ใช่ไหมจนไปถึงแบบอายุน้อยที่สุดเนี่ยก็คือ 2539 นะครับผมก็น่าจะประมาณ 29-30 แถวนั้นนะอันนี้เราจะเรียกว่าเป็น Gen Y นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าวิธีการนิยาม Generation หลักๆเนี่ยมันคงนิยามรอยต่อนะที่มีการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะเช่นหลังจากนี้เขาอาจจะเกิดมาแล้วมีชุดของเทคโนโลยีอีกแบบนึงก็เลยเรียกอีกแบบนึงอย่างเงี้ยนะแต่ว่าถ้า Gen Y จะเป็นประมาณนี้นะครับผมโดยที่สิ่งที่น่าสนใจคือ Gen Y แบบพวกเราเนี่ยนะก็คือเกิดมาปุ๊บเนี่ยเราอยู่ในยุคของรอยต่อนะเรายังทันพวกความคิดเชิงอนาล็อกใช่ไหมบางคนยังเล่นแผ่นเสียงแบบลุงแมวเนี่ย เล่นเครื่องเสียงอยู่พักหนึ่งนะครับก็พยายามจะไปเล่นแผ่นเสียงด้วยนะเล่นเทปคาสเซ็ตใช่ป่ะ ตัวเครื่องเล่นวิดีโอ VHS ลูกคิดอะไร <laughs> เราก็ยังทันนะแล้วก็ คอมพิวเตอร์ยุคแรกๆเราก็ยังทันนะครับหรือว่าการเขียนด้วยลายมือนะแบบว่าใช้ดินสอเขียนอย่างเงี้ยคือเรายังเป็นคนที่ทันอยู่ในยุคอนาล็อกนะแล้วเราก็เติบโตมากับการเล่นนะครับการเล่นเนี่ยคือเราเล่นทั้งแบบของเล่นที่มันไม่ใช่ดิจิตอลของเล่นไม้ใช่ไหมที่ขายตามตลาดนะของเล่นที่มันเป็นพลาสติกนะครับของเล่นเลโก้ต่างๆใดๆนะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เริ่มทันเกมกดถ้าทุกคนจำได้นะเกมกดใช่ไหมมันก็จะมีนะแบบว่าเป็นจอ ขาวดำใช่ไหมครับแล้วก็เป็นแบบเคลื่อนไปเคลื่อนมาเป็น8บิตอย่างเงี้ยนะแล้วก็เล่นกันอย่างเงี้ยเราก็ยังทันพวกนั้นดนตรีแบบนั้นนะความรู้สึกแบบนั้นก็ยังอยู่แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยพอโลกเคลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ทันอินเทอร์เน็ตใช่ปะเราก็ทันโลกของเกมนะปัจจุบันเราทันเครื่องคอนโซลต่างๆเนาะเพราะฉะนั้นน่ะgeneration ของ Gen Y เนี่ยก็คือ generation ที่ เหมือนกับเป็นกึ่งกึ่ง bridge เนาะสองโลกเข้าด้วยกันแบบชัดเจนนะครับโตมาโดยที่ยังเป็นอนาล็อกแล้วเกือบๆจะเปลี่ยนเป็นดิจิตอลเนาะแล้วในที่สุดก็กลายเป็นดิจิตอลคือมันเป็นจุดเชื่อมต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเข้าใจทั้งสองโลกได้ประมาณหนึ่งนะครับแล้วทำไม Gen Y เนี่ยถึงยังเล่นเกมอยู่นะครับทั้งที่หลายๆคนก็อายุมากแล้วแบบลุงแมวนี่ก็เป็น Gen Y แบบเป็นกลุ่มแรกของ Gen Y เลยนะครับทำไมยังเล่นเกมอยู่นะพวกเนี้ยคือเด็กที่ไม่ยอมโตหรือเปล่านะอาจจะมีคนนิยามนะว่าแบบโอ้แก่ขนาดนี้นะ40กว่าแล้วยังเล่นเกมอยู่ไม่ยอมโตหรือเปล่านะหรือว่าเหมือนกับยังแบบหลบหนีโลกต่างๆใดๆนะ Gen Y จริงๆอ่ะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ Gen Y ส่วนใหญ่ณปัจจุบันด้วยอายุเรานะด้วยอะไรต่างๆเนี่ยก็มีหน้าที่การงานนะบางคนก็ทำงานหนักเครียดใช่ไหมบางคนก็เป็นนู่นนี่นั่นแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังเล่นเกมอยู่นะหรือว่าบางคนเนี่ยก็คิดว่าเกมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะครับมีสภาวะทางจิตวิทยานะครับที่เรียกว่าการต่อรองนะครับกับนิยามความเป็นผู้ใหญ่นะคืออย่างนี้ก่อนต้องเข้าใจก่อนว่าเราถูกถ้าเป็น Gen Y เนี่ยเราถูกพ่อแม่ที่เลี้ยงดูมาก็คือ Baby Boom ถูกไหมแล้วก็ก็อาจจะมีนิยามของสังคมในภาพรวมแน่นอนว่ามีหลายท่านที่คุณพ่อคุณแม่หลายท่านที่ส่งเสริมให้เล่นเกมแบบคุณพ่อคุณแม่ลุงแมวเองเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาให้เล่นเกมเลยก็แบบว่าถ้าสนุกก็เล่นเลยอะไรเงี้ยนะแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ในภาพรวมของสังคมเนี่ยแล้วก็คงโตมาอย่างคุ้นเคยนะว่าโอ้เกมเป็นเรื่องของเด็กเนอะแต่ว่าจริงๆเด็กทั้งรุ่นแบบ Gen Y เนี่ยก็ โตมากับการเล่นเกมถูกไหมการที่เรายังเล่นเกมอยู่เนี่ยนะครับมันคือการต่อรองกับนิยามของความเป็นผู้ใหญ่ในความหมายนี้น่าสนใจนะมันไม่ได้มีความหมายว่าเราไม่รู้จักโตนะครับหรือว่าเราไม่อยากโตนะแต่มันมีความหมายอื่นที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่นะครับต้องไปดูปัญหาของมันก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะพอเราโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแล้วยิ่งใครๆก็รู้นะเศรษฐกิจตอนนี้ Gen Y เนี่ยถูกสอนมาเนาะถูกคาดหวังจากพ่อแม่รุ่น Baby Boom เลยนะครับก็คล้ายๆกับคำสัญญาบางอย่างนะถูกสอนมานะครับว่าถ้าเกิดเรียนดีนะจะได้งานดีแล้วก็จะมีชีวิตที่มั่นคงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเติบโตมาด้วยความคิดแบบนี้แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยโลกที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยเศรษฐกิจแข่งขันกันเข้มข้นนะครับสูงลิ่วแล้วก็มีความไม่แน่นอนสูงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองในอีกแง่หนึ่งก็คือคำสัญญาที่เราเคยเติบโตมาตอนที่เราเป็นเด็กแล้วเราเคยเชื่อตอนนี้ทุกคนก็แกว่งนะรู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกแกว่งๆเหมือนกันรู้ไหมก็รู้สึกแกว่งเหมือนกันนะเพราะว่าไอ้คำสัญญาทั้งหมดที่เราเคยเชื่อเนี่ยมันพังทลายลงนะก็เหมือนกับว่าเอ๊ะโลกที่เราเคยเชื่อว่ามันจะแน่นอนถ้าแบบตั้งใจเรียนหรือว่าถ้าเราแบบขยันนะครับมันต้องดีสิมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นเกมเนี่ยมันก็เลยเข้ามาเติมเต็มไอ้ส่วนนี้เกมเนี่ยมันมีความชัดเจนนะครับมันเป็นโลกที่มั่นคงนะมันมีกฎเกณฑ์นะครับมันมีเป้าหมายที่สำเร็จได้นะเช่นง่ายๆเช่นท่านผู้ชมเล่น RPG ไงท่านผู้ชมก็เดินไปตาม quest เนาะพอทำ quest เสร็จก็ได้รับ quest ได้รับ experience ใช่ไหมเอา experience นั้นไปอัปเกรดพลังหรืออะไรก็ตามคือมันเป็นโลกที่เราสามารถสำเร็จได้ชัดเจนเนาะมีเป้าหมาย อย่างตรงไปตรงมานะ เพราะฉะนั้น Gen Y ก็เลยใช้เกมนะครับ ในแง่ของการเป็นเขาเรียกว่า sanctuary นะก็คือ psychological sanctuary นะครับ หรือว่าเป็นที่ลี้ภัยทางใจนะครับ หรือว่าที่ปลอดภัยแล้วก็น่าอภิรมย์มากกว่านะ แน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะไปทำอย่างอื่นนะ เช่น มันก็แล้วแต่คนนะครับ แต่ว่ามี Gen Y ส่วนหนึ่งทีเดียวนะที่ใช้ตัวเกมเนี่ยเป็นที่ลี้ภัยทางอารมณ์นะ อันที่2เนี่ยในยุคที่แบบมันสับสนแบบนี้นะเขาก็บอกว่า พวกเรา Gen Y เนี่ยใช้เกมเนี่ยเป็นสมอแห่งตัวตนนะครับ ในความหมายมันแปลว่าอะไรใช่ไหมมันก็แปลว่าในโลกที่มันแบบพอเศรษฐกิจมันซับซ้อนนะมันไม่ได้เหมือนคนรุ่น Baby Boom หรืออาจจะรวมไปถึง Gen X ด้วยนะที่สมมุติว่าเข้าไปบริษัทหนึ่งแล้วก็ทำงานไปจนจบ เพราะว่าอย่าลืมว่า Gen Y ก็คือแบบลุงแมวลุงแมวคือ Gen Y ปีแรกเลยเนาะ Gen Y ปีแรกก็ได้เจอระบบตอนนี้นะคือเศรษฐกิจมันไม่แน่นอนเนอะคือมันมีโอกาสหรือก่อนหน้านี้เราจะได้ยินเรื่องที่แบบว่าเกษียณอายุ 45 อะไรเงี้ย อันนี้คือมันเป็นโครงที่ชัดเจนมากว่า Gen Y ทุกคนน่ะจะต้องเจอสิ่งที่มันไม่แน่นอนนะครับ ต่างจากรุ่น Baby Boom เช่นคุณพ่อคุณแม่ลงมาเนี่ยก็เกษียณเรียบร้อยเนาะหรือว่าต่างจากคนรุ่น Gen X ตอนต้นที่หลายๆคนก็อาจจะ Early หรือว่าอาจจะเกษียณไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยทำให้แบบว่าการเป็นเกมเมอร์หรือว่ากลายเป็นการเป็นนักสะสม คือซื้อของเนาะที่แบบมาสะสมเกม สะสมเครื่องสะสมอะไรนะครับ อันนี้มันคือการสร้างตัวตนนะสร้างความมั่นคงทางอารมณ์นะครับผมอาจจะเป็นตัวตนที่มันมั่นคงกว่าการทำงานซะอีกนะคือการทำงานเนี่ยเดี๋ยวเราทำอยู่ 4-5 ปีอาจจะต้องเปลี่ยนนะแต่ว่าของสะสมเนี่ยมันอยู่ตลอดไปนะหนังสือเกมเครื่อง Limited Edition ประติมากรรม แหมใช้คำว่าประติมากรรมเลยเหรอ figure ที่ออกมากับเกมพวก Collector Edition พวกเนี้ยจริงๆแล้วสะสมเนี่ยคือสมัยก่อนเนี่ยลุงมาไม่เข้าใจเพราะลุงมาไม่ใช่สาย figure ไงก็แน่นอนว่าลุงมาเข้าใจว่าโอ้น่าจะเป็นคนที่ชอบแบบตัวละครนั้นมากๆหรือว่าเวลาได้ดูแล้วก็ได้เห็นก็รู้สึกมีความสุขอะไรเงี้ยแต่จริงๆถ้าดูในแง่นี้เนี่ยมันลงไปลึกกว่านั้นอีกนะมันไม่ใช่แค่งานอดิเรกนะครับการเล่นเนี่ยมันไม่ใช่แค่งานอดิเรกนะแต่มันกำลังพูดถึงการยืนยันตัวเองนะว่าฉันคือฉันคนเดิมนะฉันก็ยังเป็นฉันเมื่อวานนี้และวันก่อนนี้ทุกครั้งที่เดินเข้ามาแล้วเห็นเครื่องสมมติว่าเซลดาไงหรือว่าเดินเข้ามาปุ๊บเห็นเครื่อง PlayStation 5 Ghost of Yotei มันมีความรู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นฉันเนี่ยคนอื่นจะเข้ามาแทนไม่ได้ฉันยังเป็นคนเดิมฉันยังอยู่ตรงนี้นะครับมันก็เลยเป็นเหมือนกับสมอแห่งตัวตนนะที่เราใช้ยึดโยงตัวเองอะท่ามกลางแบบกระแสการเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะแล้วสิ่งที่สำคัญอีกอันนึงที่มันทำให้เราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับคือพออายุ40กว่าหรือแม้แต่30เนี่ยนะรู้ไหมว่า30เนี่ยเราก็เริ่มพอมีเงินกันบ้างนะอาจจะไม่ได้มีเงินมากมายนะครับแต่ว่าก็สามารถเอาไปใช้ซื้ออะไรที่เราอยากได้ได้บ้างนะแล้วมันก็เลยทำให้กลุ่ม Gen Y เหล่านี้เนี่ยซึ่งมีกำลังซื้อเนี่ยก็เลยถ้ารู้สึกว่า มันโอเคกับตัวเองก็ซื้อซึ่งการซื้อของ Gen Y นี่น่าสนใจนะแล้วมันก็ยังก้องดังอยู่ในหูลุงแมวประมาณนึงคือเช่นแบบซื้อ figure หรือซื้อเกมซื้ออะไรก็ตามอ่ะเราจะถูกสอนมาว่าต้องประหยัดถูกไหมแล้วเราก็มองว่าไอการซื้อเกมเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่อาจจะเรียกว่าฟุ่มเฟือยก็ได้นะหรือว่าไม่จำเป็นเท่าไหร่อันนี้คือ เพราะว่ามันโดนแบบ mindset บางอย่างที่เราสอนมาตั้งแต่เด็กนะต่อให้เพราะฉะนั้นตอนนี้ต่อให้เรามีตังค์บ้างเนี่ยเราไปซื้อก็จะมีความผิดเล็กๆอยู่นิดๆอยู่ไม่รู้ท่านผู้ชมเป็นอยู่หรือเปล่านะคือมันอยู่ข้างในอ่ะแต่ว่าในสุดเราก็ซื้ออยู่ดีเพราะเป็นเงินของเราถูกไหมอันนี้มันคือวิธีการที่เราใช้จ่ายนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญนะซึ่งมันจะนำมาซึ่งข้อที่3นะคือการปฏิวัติคำว่าผู้ใหญ่นะครับคือผู้ใหญ่สำหรับคนรุ่นก่อนเจนก่อนๆเนี่ยซึ่งเขาต้องไม่ลืมว่าเขาไม่มีของพวกนี้นะของเล่นของเจนก่อนๆอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้แต่อย่างที่ว่า Gen Y เนี่ยเติบโตมากับการเล่นเกมนะมันจะมีคำคำหนึ่งที่เราจะคุ้นเคยกันมากนะซึ่งถูกนิยามมาโดยเจนก่อนเช่นแบบถ้าคุณโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยการเล่นนะมันเป็นเรื่องของเด็กเนาะแล้วมันจะต้องถูกทิ้งไปนะครับคล้ายๆกับว่าผู้ใหญ่เขาไม่เล่นกันหรอกอะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่เขาก็ไปทำงานเนาะผู้ใหญ่เขาก็มีความรับผิดชอบแต่ว่า Gen Y เนี่ยพยายามจะต่อสู้นะครับแล้วก็พยายามจะปฏิวัตินิยามของคำว่าผู้ใหญ่อีกแบบนึงขึ้นมานะก็คือผู้ใหญ่เนี่ยเล่นได้เพราะว่ามันคือสิ่งที่เราเติบโตมาใช่ไหมเราเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วเราก็รู้สึกว่าพอเราโตขึ้นเราก็ยังอยากเล่นอยู่ทำไมล่ะมันไม่ได้เสียหายอะไรการเมื่อเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องทิ้งเนาะสิ่งที่มันเป็นการเล่นไปเนาะการเป็นผู้ใหญ่เนี่ยสามารถทำงานแล้วก็เล่นได้มันเป็นสิ่งเดียวกันพูดอีกแง่นึงนะก็คือว่า Gen Y เชื่อว่าผู้ใหญ่ที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือผู้ใหญ่ที่ยังเล่นเป็นนะพื้นที่ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับเพราะอะไรใช่ไหมเพราะว่าฟังก์ชันของมันเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่การเล่นอย่างเดียวนะเหมือนที่เรารู้เด็กๆเล่นนะมันไม่ได้เล่นสนุกเฉยๆนะแต่ว่ามันคือการเล่นเพื่อพัฒนาการนะเช่นเดียวกันนะครับในวัยผู้ใหญ่เนี่ยก็เล่นเนาะแต่ว่าเล่นเพื่ออะไรนะเพราะว่าการเล่นเนี่ยคือบ่อกเกิดของความคิดสร้างสรรค์นะครับการแก้ปัญหาการรักษาสุขภาพจิตเรานะ Gen Y เนี่ยไม่ได้อยากเป็นเด็กนะไม่ได้เล่นแล้วก็ย้อนกลับไปเหมือนตอนเป็นเด็กอย่างเดียวใช้คำว่าอย่างเดียวนะเพราะบางทีเราก็นึกถึงพวก nostalgia ใช่ไหมแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเราอยากจะเป็นผู้ใหญ่ที่ เป็นเวอร์ชั่นอัปเกรดนะครับคือเป็นผู้ใหญ่ที่มีพื้นที่สำหรับความสุขแล้วก็การเล่นด้วยนะไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ที่เหมือนกับที่เราเคยรับรู้มาว่าสังคมบอกเราตอนที่เราเติบโตมาว่าผู้ใหญ่คืออะไรลองมาดูนะว่าแล้วประโยชน์ของการเล่นเกมของ Gen Y เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมจริงๆเนี่ยมันมีทั้งประโยชน์แล้วก็มีทั้งโทษนะเราดูประโยชน์ของมันก่อนนะครับอันแรกเลยนะก็คืออย่างที่ลุงแมวพูดไปแล้วชัดเจนนะก็คือว่าพอท่านผู้ชมเป็น Gen Y ใช่ไหมการเล่นเนี่ยอันแรกเลยนะครับก็คือมันจะช่วยเราปลดล็อกความคิดสร้างสรรค์นะบางทีเราอาจจะไม่ได้เอา ปัญหาอะไรในงานมาคิดต่อนะแต่พอเราเล่นไปอ่ะแล้วมันมีแบบเหมือนกับมี puzzle นะหรือว่าจริงๆมันอาจจะไม่ได้เป็น puzzle แบบในเชิงต้องคิดนะแต่ว่ามันเป็นปรัชญาบางอย่างในเกมนะครับหรือว่าความคิดบางอย่างในเกมอ่ะมันทำให้เราคิดอะไรออกคือมันเป็นคล้ายๆกับจริงๆมันก็เหมือนสื่อนะคือมันก็เลยเป็นเหมือนกับพื้นที่ให้สมองได้ผ่อนคลายนะครับได้ลองคิดแบบอื่นดูอย่างเงี้ยแล้วมันก็ทำให้บางทีเราก็คิดอะไรออกนั่นเป็นสาเหตุที่หลายๆออฟฟิศนะครับเขาถึงมีห้องเล่นเกมให้พนักงานเข้าไปเล่นโดยเฉพาะยิ่งแบบบริษัทถ้าท่านผู้ชมดูนะพวกบริษัทชั้นนำต่างๆที่มันใช้ความคิดเยอะๆก็ ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ไปนั่งเล่นเกมก็ได้เงี้ยมันมีพวกนี้อยู่ด้วยนะครับอันที่2ก็คือว่าจริงๆอันนี้น่าสนใจนะนอกเหนือไปจากเป็นพื้นที่เล่นสร้างสรรค์นะเนี่ยมันยังเป็นเกราะป้องกันภาวะหมดไฟนะครับถ้าผู้ชมเครียดจากการทำงานมาใช่ไหมถ้าเกิดสมมติว่าอันนี้ลุงแมวเจอในเกมแนวที่มันเป็นแบบทำฟาร์มหรือเกมแนวอะไรแต่อันนี้ก็แล้วแต่คนนะบางหรือบางทีพวก Call of Duty ก็ได้ <laughs> FPS ก็ได้นะบางทีเกมกีฬาก็ได้เหมือนกันคือจริงๆมันก็ได้หมดแหละพอเราไปรับผิดชอบในโลกของผู้ใหญ่ใช่ไหมแต่ว่าพอเรากลับมาปุ๊บอะมันเหมือนกับวาล์วลดแรงดันชั้นดีนะครับที่ทำให้เหมือนกับค่อยๆใจเย็นๆนะผ่อนคลายอันนี้มันเป็นช่วยได้จริงๆมันก็คือการบำบัดแบบนึงนะแล้วไม่เท่านั้นหลายๆคนเนี่ยก็เล่นกับเพื่อนนะเล่นเป็น FPS ออนไลน์เล่นเกม เก็บเวลออนไลน์นะก็เล่นกับเพื่อนไปคุยไปมันก็มีมิติทางสังคมนะสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะครับการแชร์อะไรต่างๆอะไรกับเพื่อนหรือขณะที่เราเล่นเกมไปด้วยเราอาจจะคุย ชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้รู้จักคนอื่นมันก็เป็นการปฏิสัมพันธ์เชิงสังคมแบบนึงแหละก็คล้ายๆกับเราคงไปดื่มเนาะไปสังสรรค์อะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าอันนี้มันเป็นอีกวิธีนึงในการสังสรรค์นะครับแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยมันก็มีหลุมพรางอะไรบางอย่างที่น่ากลัวนะถ้าท่านผู้ชมเป็นแบบนี้อยู่ก็ลองคิดดูแล้วกันนะเผื่ออาจจะกระตุกหรือว่าช่วยคิดได้นะในขณะที่เรารู้สึกว่าเกมมันดีใช่ไหมมันช่วยเราผ่อนคลายพักผ่อนนะแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้มันมากเกินไปอ่ะมันจะทำให้เราเกิดความหลีกหนีความเป็นจริงนะครับสมมุติเอาง่ายๆนะถ้าเกิดสมมุติว่า24ชั่วโมงเนี่ยท่านผู้ชมอยู่ในโลกของเกม20ชั่วโมงเนี่ยอันนี้แสดงว่าอาจจะต้องมีปัญหามีประเด็นอะไรแล้วคือเรากำลังใช้มันแบบหลีกหนีในความเป็นจริงแล้วเรากำลังพบว่าโลกของเกมเนี่ยมันน่าอยู่มากกว่านะที่จะ อยู่ในโลกปัจจุบันที่มันอาจจะมีปัญหามีอะไรอย่างเงี้ยคือมันใช้เป็นแบบพื้นที่พักผ่อนได้นะแต่ว่ามันไม่ควรถูกใช้เป็นการหลบหนีนะครับปัญหามันจะไม่ถูกแก้ในโลกจริงนะที่2นะก็คือว่าแน่นอนว่าพอเกมมันมีระบบ rewarding ใช่ไหมมีระบบ level มีระบบ grinding เนาะทำไปเล่นไปเท่านี้ชั่วโมงเราจะเป็นคนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราเองในโลกของ การทำงานจริงๆอ่ะเราอาจจะหยุดการพัฒนาตัวเองไปเลยนะที่ทำงานเท่านี้ก็พอแล้วนะไม่ต้องอะไรมากกว่านี้แล้วเรามาทุ่มเทอะไรบางอย่างให้กับโลกของเกมดีกว่าอะไรเงี้ยย้ำอีกทีว่าถ้ามันสนุกก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าถ้ามันไปถึงจุดนึงที่มันเริ่มรบกวนชีวิตประจำวันนะอันนี้มันก็คงไม่ใช่ละอันสุดท้ายที่น่าสนใจนะก็คือว่ามันสูญเสียทรัพยากรนะครับ มันอาจจะทั้งเวลาแล้วก็ทั้งเงินนะเวลาที่ท่านผู้ชมเอาไปเล่นเกมสมมุติว่าติดมากๆเนี่ย6ชั่วโมงเงี้ยท่านผู้ชมเราไม่ต้องมองว่าเอาไปทำงานนะเอาไปอยู่กับคนในครอบครัวนะเอาไปออกกำลังกายเอาไปพักผ่อนรูปแบบอื่นที่บางทีมันอาจจะไม่ได้มีความเหนื่อยล้าเท่าเกมอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้นะหรือว่าถ้าเราไป hardcore นั้นนะแทนที่เราจะมาเล่นเกมอย่างเงี้ยนะเราก็อาจจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเงี้ยมันก็อาจจะได้ประโยชน์กับชีวิตที่มันเป็น physical นะครับชีวิตกายภาพจริงๆนะแต่ก็อย่างที่ว่าก็ต้อง balance ดีๆหรืออย่างเช่นเรื่องเงินอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวนี้ที่บ่นๆว่าเกมมันแพงมากๆเงี้ยก็แทนที่จะเอาเงินแบบสมมติซื้อเกมเดือนละ2เกม3เกมเงี้ยเอาเงิน 7,500 นี้ไปลงทุนทำอะไรมันก็อาจจะเกิดประโยชน์มากกว่าแต่ก็อย่างที่ว่านี่คือโตกันแล้วนะเพราะฉะนั้นลุงมาคิดว่าแต่ละคนก็มีวิธีการจัดการของตัวเองแหละจริงๆแล้วเนี่ยการเล่นเกมสำหรับ Gen Y เนี่ยมันเป็นการที่ทำให้เราเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์นะครับแล้วมันก็ไม่ได้ผิดอะไรเลยเนาะชีวิตที่มีความสุขคือมันต้องมีทั้งการทำงานแล้วก็การเล่นนะแล้วก็อย่างเช่นโดยเฉพาะยิ่งชีวิตในโลกปัจจุบันเนี่ยมันเข้มข้นถูกไหมมันเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงมันไม่แน่นอนนะการที่ใช้การเล่นเกมเป็น safe zone หรือ heal ใจเนี่ยมันดีมากเลยนะครับเพราะว่าเราก็ทำมาตั้งแต่เด็กนะแล้วมันก็อาจทำให้เราคิดอะไรออกนะทำให้เราชัดเจนขึ้นในตัวตนช่วยเหลือเราในเชิงจิตวิทยานะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีโทษบางอย่างเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ลุงมาคิดว่านี่คือการเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์ถ้าเราสามารถ balance เหล่านี้ได้นะแล้วก็ไม่เท่านั้นนะคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองในเชิงเศรษฐกิจองค์รวมเนี่ยนะครับการที่เกมเมอร์อายุ40กว่าแล้วก็มีกำลังซื้อประมาณนึงเนาะมันจริงๆมันคือ industry ขนาดใหญ่เลยนะท่านผู้ชมเล่นเกมเนี่ยท่านผู้ชมไม่ได้กำลังแค่แบบช่วยเหลือตัวเองนะแต่ท่านผู้ชมกำลังช่วยเหลือ อุตสาหกรรม ในโลกอะขนาดใหญ่อุตสาหกรรมหนึ่งเลยนะครับเอาถ้าเรามองไปรอบตัวง่ายๆนะของเราเองอย่างเช่นท่านผู้ชมดู คอนเทนต์เกี่ยวกับเกมแบบที่ลุงแมวพูดอยู่นี่ก็คือช่วยเหลือลุงแมวถูกไหมก็อันนี้ก็คนไทยนะหรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าดูช่องอื่นนะที่เป็นยูทูบเบอร์อันนี้ก็คนไทยนะหรือว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมซื้อเกมจากร้านแถวบ้านอันนี้ก็ช่วย คนแถวบ้านละนะร้านเกมแถวบ้านเนาะหรือว่าซื้อจากแพลตฟอร์ม ช้อปปิ้งแพลตฟอร์มก็ช่วยร้านซึ่งเป็นของคนไทยเหมือนกันนะหรือว่าเรา สนับสนุนผู้พัฒนาไทยนะครับก็อันนี้ก็ช่วยโหคือมัน การที่เราทำแบบนี้มันก็ช่วยเหลือเศรษฐกิจด้วยนะมันไม่ได้แบบว่าไม่ได้มีคุณค่าแค่ตัวเราเองนะครับช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนอื่นด้วยอย่างเงี้ยมันก็ถ้าเรามองเป็นภาพใหญ่ๆนะแล้วก็ที่น่ารักมากอย่างไม่เท่านั้นคือเรามีชุมชนคนเล่นเกมใช่ไหมเราคุยกันต่างๆใดๆเนี่ยมันก็เกิดการช่วยเหลือพึ่งพากันด้วยซึ่งรู้ไหมว่านี่เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะเพราะฉะนั้นย้อนกลับมาก็ถามท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมคิดยังไงกับเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมว่าเห็นด้วยไหมนะกับที่เขาพูดมานะครับแล้วก็ใครที่ฟังอยู่ตอนนี้เป็นเจนอะไรนะครับ Gen Y นะหรือว่า Gen Z นะก็คือเด็กลงไปใช่ไหมหรือว่าเป็น Gen X นะหรือว่ามี Baby Boom หรือเปล่านะครับก็คุยกันมาได้แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยนิยามของการเล่นเกมในแต่ละคนเนี่ยมันคืออะไรทำไมท่านผู้ชมถึงยังเล่นเกมอยู่นะครับเหมือนที่เขาว่าไหมนะหรือว่ามันมีฟังก์ชันอื่นใดที่อยู่ในใจเราก็แบ่งปันกันมาได้เหมือนกันนะหรือว่ามีความคิดเห็นเรื่องอื่นอะไรกับเกมก็แบ่งปันกันมาได้เหมือนกันโอเคลุงแมวขอลาไปแล้วนะเจอกันใหม่วันถัดไปนะครับขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สุขภาพดีทุกท่านตอนนี้เชียงใหม่อากาศดีสุดยอดคุณขา อยากให้มันนี้ไปตลอดไม่เปลืองแอร์ด้วยเดี๋ยวลงมาไปไล่ปิดแอร์ก่อนอากาศดีมากโอเคไปแล้วสวัสดีครับ